And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want in this only life, can we just be proud tonight?
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับก็อยู่ในเกมเศรษฐีของเซิร์ฟญี่ปุ่นครับมีกิจกรรมการ์ดตัวละครเข้ามาครับ ก็มีกิจกรรมการ์ดตัวละครใหม่เข้ามาครับเป็นการ์ดตัวละครสุดฮิตนั่นเองครับสามารถหาได้จากอีเวนต์นี้ทั้งหมดเลยครับ สามารถหาได้จากการสุ่มการ์ดตัวละครครับแล้วก็เอามารวมกับหนังสือแห่งปัญญาครับก็จะได้การ์ดฮิตบวกที่เราต้องการได้เลยครับนี่ครับ ทางรูปทางด้านซ้ายครับ ก็เป็นกิจกรรมหาการ์ดตัวละครสุดฮิตที่ยังไม่มีครับ ก็ก่อนที่จะไปสุ่มด้วยเพชรครับมาเปิดด้วยแพ็กการ์ดดองกันก่อนเลยครับก็เป็น แพ็กการ์ดพรีเมียมครับก็โอกาสลุ้นมีโอกาสลุ้นเพชรคริสตัลแล้วก็การ์ดตัวละครใหม่ด้วยครับ แล้วก็ทองครับนี่ครับห้าแสนทองกับหนึ่งแสนทองครับ รวมเป็นหกแสนครับ เปิดแล้วก็จะได้ทองทันทีเลยครับ มาเปิดแพ็กการ์ดกันต่อเลยครับก็แพ็กการ์ดพรีเมียมสิบใบครับ ก็แพ็กนี้ไม่มีอะไรครับมาเปิดอัน A บ้างครับ ซึ่งอันนี้ทาง จี เอ็ม เขาแจกมาครับ แล้วก็ทางเกมก็แจกหนังสือแห่งปัญญามาด้วยครับ ก็สุดยอดไปเลยครับเอาไว้ไปรวมการ์ดตัวละครนั่นเองครับ นี่ครับได้มาหนึ่งใบครับเอาไปรวมมันได้เลยครับต่อเดี๋ยวครับ ก็มาลองเปิดการ์ด พรีเมียมสามสิบใบกันบ้างครับ เปิดไปแล้ว ได้เพชรมาห้าสิบเพชรด้วยครับ มีโอกาสลุ้นรับเพชรด้วยสำหรับอีเวนต์นี้ ก็เปิดแล้วก็จะได้เพชรทันทีเลยครับ โอเคครับก็เรามาสุ่มด้วยเพชรกันบ้างครับโดยการใช้เพชรสองร้อยสี่สิบเพชรครับในการสุ่มแพ็กการ์ดพรีเมียมการ์ดครับ ก็สามสิบใบครับกดไปเลยครับผม มาดูนะครับว่าจะได้การ์ดอะไร สีทองขึ้นแล้วครับ เพชรสามสิบเพชรกับการ์ด ใบนี้เลยครับ แล้วก็แพ็กการ์ด การ์ดเพชรได้มาเพชรมาถึงสี่ห้าเพชรครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็เอาการ์ดไปรวมกันเลยครับ ก็การ์ดตัวละครเต็มแล้วครับผมก็มารวมการ์ดตัวละครเลยครับเพื่อได้การ์ด H บวกนั่นเองครับก็รวมได้สองแสนทองครับกดไปแล้ว เรียบร้อยครับสำหรับการ์ดตัวละคร H บวกครับก็ได้ตามรูปตามที่ต้องการเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่อยากได้การ์ดตัวละครไหนครับก็สามารถไปรวมหาการ์ดตัวละครสุดฮิตกันได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับ